ให้ผู้ที่เข้าร่วมอบรมเนี่ยสะท้อนว่ามาร่วมกับเราแล้วเนี่ยได้อะไรที่เป็นประโยชน์ไหมสามารถเอากลับไปใช้ในงานมากแค่ไหนอะค่ะ
ครับ ก็มาอบรมที่นี่นะครับ อันนี้เป็นวั
วันที่3 ค่ะ
นที่3 นะครับนะ ก็ ในเรื่องการบริหารจัดการน้ำนะครับนะผมเข้าใจว่าผมในฐานะของผู้บริหารนะครับ ผู้บริหาร
ค่ะ
ในตำบลเนี่ย
ค่ะ
ปัญหานี้ครับมันเป็นปัญหาที่เราต้องร่วมด้วยช่วยกันในการแก้ไขนะครับ ลำพังการอบรมเนี่ยครับเราสามารถเอาไปขับเคลื่อนได้นะฮะแต่หน่วยงานที่จะเอาไปต่อยอดหรือว่าให้งบประมาณเราเนี่ย มันต้องสอดคล้องกันครับ
ค่ะ
อย่างของผมเนี่ยอยู่ต้นน้ำนะครับ อยู่ในเขตป่าสงวนนะครับ แต่เราไม่สามารถจะขอโครงการได้เพราะมันติดในเรื่องระเบียบกฎหมายนะครับอย่างเราเขียนโครงการไปขออ่างเก็บน้ำขนาดเล็กหรือว่าสระน้ำที่อยู่บนเขาบนดอยเนี่ยมันไม่สามารถทำได้เพราะว่ามันติดในเขตป่าไม้
อืม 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 ค่ะ
ดังนั้นนะครับผมเข้าใจว่าในการอบรมครั้งนี้ทางอาจารย์เนี่ยได้ถ่ายทอดวิชา หรือว่าความรู้ให้พวกเราเป็นอย่างดีนะฮะแล้วก็การนำไปใช้เนี่ยครับเรา อย่างที่ผมนำเรียนนะครับว่าเราก็ต้องประสานกับหลายๆอีกหลาย ๆ หน่วยงานนะฮะถึงจะเกิดผลได้นะครับ
อืม
ถ้าลำพังอบตอย่างเงี้ยครับเราเป็นหน่วยงานเล็กๆนะครับที่อยู่ในตัวอำเภอจังหวัดนะครับเราก็
ค่ะ
เราไม่สามารถจะขับเคลื่อนในเรื่องงบประมาณได้ลำพังงบประมาณอบตปีหนึ่งก็หลัก10 ล้านครับประมาณ 20-30 ล้านเนี่ยครับ
อืม
อย่างศูนย์เล็กๆผมเนี่ยมีตั้ง7ศูนย์ต้องไปดูแลผู้สูงอายุปีหนึ่งก็เหยียบไปหลายล้านนะครับนะแล้วก็รายจ่ายประจำอะไรพวกนี้อีกครับเหลืองบพัฒนานิดหน่อยนะครับแล้วก็โครงสร้างพื้นฐานต่างๆ ที่เรายังมีความจำเป็นอีกเยอะในเรื่องน้ำนะครับ อยากสะท้อนนะครับอยากสะท้อนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับว่า ถ้าเราจะแก้ปัญหาน้ำท่วมนี้ครับ อย่างบ้านผมเนี่ยอยู่บนเขาบนดอยใช่ไหมฮะเราต้องมีอ่างเก็บน้ำหรือสระเก็บน้ำ เหมือนแก้มลิงนะครับ
ค่ะ
อย่างที่อาจารย์
ค่ะขัดยอดน้ำอย่างนี้นะคะค่ะ
ได้พูดนะครับผมครับ มีการกักเก็บน้ำไว้ เพื่อไม่ให้น้ำป่าไหลหลากลงมาสู่พื้นที่ราบนะครับภาคกลางก็จะแก้ปัญหาได้เยอะนะครับ ตรงนี้นะครับสำหรับครั้งนี้นะครับในการอบรมก็จะเอาไปปรับใช้นะครับในการเขียนของงบประมาณต่างๆนะครับจากที่อาจารย์ให้ถ่ายทอดวิชาให้ครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ครับผมครับขอบคุณครับ